คุณแม่ มีผีพายมาแล้ว
อุ๊ย ไหนอะผีพาย หน้าตาเป็นยังไงนะ อุ๊ย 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 ผีพาย อุ๊ย หน้าตาน่าเกลียดจริงๆ เลยอะ ไม่อยากพบไม่อยากเจอ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะ ไปไหน
ตอนที่หนูเล่นน้ำตอนนั้นคุณแม่ยังบอกว่าน่ารักเลย
อ้าว ก็วันนี้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ผีที่ไหนจะน่ารัก ฟังผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ก็ตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ คือตอนนั้นน่ะ คุณแม่ยังบอกว่าหนูน่ารักเลย
อ๋อ จะให้เอาเป็นผีพายหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูก็ได้ ผิดคิวครับ ผิดคิว ขอใหม่
แม่ ผีพายมาแล้ว
เฮ้ย ผีพายมา เฮ้ย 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 นี่ผีพายที่ไหนหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู